เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการมัธยมศึกษาจังหวัดพะเยา เจ้าภาพมหกรรมวิชาการกลุ่มโรงเรียนผู้นำ สี่สิบหก ไอ ซี ที ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.นิพนธ์ ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานพิธีเปิดงานมหกรรมวิชาการกลุ่มโรงเรียนผู้นำ สี่สิบหก ไอ ซี ที การประกวดและการแข่งขันทักษะวิชาการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นวัตกรรม เทคโนโลยี สี่สิบหก ไอ ซี ที พัฒนาสู่มาตรฐานสากล โดยมีนายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ให้เกียรติกล่าวต้อนรับ ณ โรงเรียนพะเยาพิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา โดยมีผู้ร่วมงาน ซึ่งประกอบไปด้วย ผู้บริหาร ครูและบุคลากร นักเรียน เข้าร่วมงานในครั้งนี้จากทั่วประเทศ แปดสิบเอ็ด โรงเรียน จำนวนทั้งสิ้น สี่พัน คน โดยการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ครูและโรงเรียนได้มีโอกาสแสดงผลงานทางวิชาการ ความรู้ความสามารถ ทักษะกระบวนการ สมรรถนะ และประสบการณ์การเรียนรู้ต่างๆ อันเป็นผลสำเร็จจากการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน และเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้เรียน และเผยแพร่ผลงานความเป็นเลิศ และนวัตกรรมด้านการจัดการศึกษาสู่ชุมชน โดยงานมหกรรมวิชาการในครั้งนี้ ประกอบด้วยการแข่งขัน สาม ประเภท ได้แก่ หนึ่ง ผลงานครู สอง ผลงานที่เป็นนวัตกรรมของนักเรียน และ สาม กิจกรรมการแข่งขันด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่น การแข่งขันบังคับหุ่นยนต์ การแข่งขันจรวดขวดน้ำ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การแข่งขันการตัดต่อภาพยนตร์ การประกวดภาพยนตร์สั้น การประกวดครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การแข่งขันโครงงานสเต็มศึกษา และกล่องสมองกล เป็นต้น
สาวสิริวัลจันทอกค่ะ ชื่อเล่นชื่อจอย มาจากโรงเรียนวัดนวลนรดิศค่ะ ลงแข่งรายการภาพยนตร์สั้นบูรณาการภาษาจีน มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ แล้วก็อยากหาผลงานลงพอร์ตด้วย สุดท้ายคืออยากมาทำตามฝัน อยากเป็น game designer เพราะว่าการลงแข่งทำหนังสั้นในครั้งนี้ เราได้รับหน้าที่หลักในการคิดเค้าโครงเรื่องแล้วก็คิดตัวบทค่ะ แล้วก็คิดว่าในหน้าที่ตรงส่วนนี้สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ เพราะว่า game designer เองก็ต้องดีไซน์เนื้อเรื่องเกม ไม่ใช่แค่เขียนโค้ดให้เกมเล่นได้
จะนำประสบการณ์และความรู้ที่ได้มาครั้งนี้นะครับ ได้ หลากหลายเลยครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการถ่ายเทคนิคต่างๆ กับเพื่อนๆโรงเรียนอื่นนะครับ โรงเรียนต่างจังหวัดก็ จะนำไปต่อยอดภายในโรงเรียนและ ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับ
ก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ความรู้ใหม่ๆจากการแข่งครับ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ เยอะแยะแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆครับจากการแข่งในครั้งนี้ครับ
ครับในการแข่งขันในรายการ สี่สิบหก ไอ ซี ที ตรงนี้นะครับ ก็เกิดประโยชน์กับนักเรียนนะครับ ที่ได้นำความรู้ความ สามารถจากห้องเรียนสู่เวทีการแข่งขันนะครับ และเป็นบทพิสูจน์ว่า ในห้องเรียนเราสามารถจัดการเรียนการสอนและสามารถเทียบเคียงกับโรงเรียนอื่นได้หรือไม่ครับผม
รวมไปถึงการจัดนิทรรศการความสำเร็จในการเรียนการสอนด้าน ไอ ซี ที ของ สิบแปด โรงเรียนในสังกัดสพม.พะเยาอีกด้วย ในการจัดงานครั้งนี้และได้รับการสนับสนุนด้านสถานที่จัดการแข่งขันและบุคลากรด้าน ไอ ซี ที คณะเทคโนโลยีและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยพะเยา และจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนพะเยาพิทยาคม และมหาวิทยาลัยพะเยา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา